ครับ
จุ๊ดอกจอกครับ
ดอกจอกครับ อุ๊ย
ดอกจอกวัวครับ
อุ๊ยอุ๊ย
นี่ครับเบิ่งครับพี่น้องมาแซ่บๆนำบ่าวเชนใส่กับแจ่วขมๆนี่แหละครับ บรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้องตะเว็นตกดินนะครับมืดเร็วๆช่วงนี้ <laughs> รีบกินลูกเดี๋ยวมืดก่อน แซ่บสุดยอดครับพี่น้องกรุบกรุบ สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สุคนครับเมื่อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผมมาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนได้ จุ๊ดอกจอกนะครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
<laughs> เอาป้ากับน้องลุคกี้ครับ
วันนี้ มากับกี้แฟมิลี่กับบ่าวเชนชาแนลอีกแล้วนะครับ
จุ๊ดอกจอกครับ
ดอกจอกครับ อุ๊ย
ดอกจอกวัวครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
นี่ครับเบิ่งครับพี่น้องมาแซ่บๆนำบ่าวเชนใส่กับแจ่วขมๆนี่แหละครับ บรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้องตะเว็นตกดินนะครับมืดเร็วๆช่วงนี้ <laughs> รีบกินลูกเดี๋ยวมืดก่อน แซ่บสุดยอดครับพี่น้องกรุบกรุบ
นี่อะไรเนี่ยปลาเนี่ย
ดอกจอกวัวครับ
ดอกจอกวัวยังกัดไม่ขาดอีกเลย
กรุบกรุบอร่อย นี่ เบิ่งอยากกอบาแม่นหรอมัน <laughs>
ปลา นั่นมันจรวดไฟนี่นะ จรวดควัน เมื่อกี้เจอจรวดควันด้วยครับ กำลังปลิวขึ้นไปเลย
ลมแห้งครับพี่น้องเมื่อนี้ ลมแห้งหนาวคือเก่า ก็เลยถ่าให้ลมเศร้า <laughs> ไข้แน่ล่ะครับช่วงแรงๆบ่แห้งปานใด
บ่แห้งบ่แห้งบ่ อยู่บ้านยังหนาวเลย คนดัก มันกัดดัก งอมอร่อย
รสชาติอันดอกจอกมันจะจืดๆนะครับ จืดๆกรุบๆเอามากินกับแจ่วขมนะครับ เข้ากัน
ฟ้าเครื่องบินไฟ เครื่องบินไฟ เคี้ยวไม่ขาด ขอใหม่หน่อย เมื่อกี้เคี้ยวไม่ขาด ตัดให้ใหม่หน่อย เมื่อกี้อันเล็กอันใหญ่
ไปแลนเบาก่อนไป
ซื้อลูกโป่งมาให้ด้วย ซื้อลูกโป่งมาให้ด้วย ป๊า เครื่องบินควันน่ะ เขาจะบินไปขึ้นสวรรค์ จะบินไปหาเบล น้ำอร่อย มีควันของเขาเหรอ ขอหน่อย ก่อนจะปิดคลิป อย่าลืมไปติดตามช่อง บายเพก บายเพกแฟมิลี่ด้วยนะครับ มันโดนมือพ่อแล้วมันเผ็ดเลยอ่ะ
ลงมายืนข้างล่าง
พ่อมดมันกัด
มืดแล้วครับพี่น้อง คราวเดียว ตะเว็นเขาก็ตกดิน คราวเดียวมืด
อันนี้มันเคี้ยวไม่ขาดมันใหญ่เกิน เอาอันเล็กๆตัดให้แบบเล็กๆ เล็กก็เล็กเกิน เล็กเกิน มันบินขึ้นฟ้าไปแล้ว นึกว่าเจ้าแห่งคืน ต๊อบหนีไปไปนอนด้านบนเดี๋ยวมุดมันจะกัด จะให้อาหาร กินแล้วเหมาเรียเรามีเรามา ตัดให้หน่อยชิ้นเล็กกระจิ๊ดเดียว นี่เล็ก แค่นี้นะ แค่นี้นะโอ้ใหญ่มาก ไม่ใหญ่
กรุบกรุบ แซ่บแซ่บ
สามเอ๋ เคี้ยวไม่ขาดหนา พอทิ้งไปก่อนเคี้ยวไม่ขาด หวานเจี๊ยบ ข้าวข้าว เสียงหม้อมาจากไหน
มืดหรือยัง
มืดแล้ว โน มันเหมือนข้าวเหนียวมะม่วง มันเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ ใส่กะทิมันไม่อร่อย มันเหมือนข้าวเหนียวมะม่วง กินกรึบๆด้วยกันมันเหมือนข้าวเหนียวมะม่วง มันต้องกินจบ ไป ตับออกไปพอแล้ว ไม่ต้องกิน นี่นะครับหน้าตา จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะแซ่บอีหลี
กรุบกรุบ
กรุบกรุบดีมากเลยครับตัดให้หน่อยพ่อ โอเคเอาชิ้นเล็ก ชิ้นเล็ก ชิ้นเล็ก อุ้ย อุ้ยอุ้ย มันไปแล้วตัว
สุดยอดอีหลี
หูเติงกี่หูเติง
หูเซิงเลยปะ
หูเติงใดพระเชนเลย พระเชนก็หูเติงเหมือนกันนี่ หูเติงเหมือนกี่เลย
มืดแล้ว ไปเอาละ บ่เห็นหุงแล้ว
สวัสดีครับ บ๊ายบาย ชัดมากเลยเครื่องป่า
เอาแซ่บคักคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ได้แนวแซ่บๆนะครับ มาฝากตอนยามแลง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
จุดอกจอกครับพี่น้อง ใส่กับแจ่วขม
กดกระดิ่งแจ้งเตือนในใต้คอมเมนต์ ไป กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใต้คอมเมนต์ดูได้เลย โอเคไหม
เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เมื่อแล้วครับ ขอให้ FC ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรง ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป ครับผม สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ใต้คอมเมนต์กดกระดิ่งแจ้งเตือน กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
<laughs>